มาแล้วนะครับ สมาชิกรถมือสอง Channel นะครับ กับ BMW สามสามศูนย์ e M Sport ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโล ป้ายแดงชัดๆครับ แล้วก็ที่สำคัญ คุณประหยัดเงินไปเกือบ เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับเพื่อนๆ กับรถคันนี้ BMW สุดเท่สุดเร้าใจเครื่องแรงสุดๆ สวยงามโฉบเฉี่ยวนะครับ เลขไมล์น้อยจริงๆนะ เหมือนป้ายแดงเลยเพื่อนๆ คุ้มค่าคุ้มราคา ประหยัดเงินไป เจ็ดแสน กว่าบาทเพื่อนๆ ลองพิจารณาดูนะครับว่ามันหล่อมันเท่ขนาดไหน เบาะภายในยังกริปนะครับ เบาะสีแดงเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานนะครับ คอนโซลภายในเนี่ยใหม่มากๆ ไม่มีแม้แต่ร่องรอยการขีดข่วนแต่อย่างใด หรือรอยขนแมวไม่มีเลยนะครับเพื่อนๆ สวยจริงๆ เพราะไมล์มันน้อยวิ่งน้อยครับ เน้นจอดมากกว่าใช้งานครับ ชุดแต่งก็ไม่ต้องแต่งอะไรครับ เพราะหล่ออยู่แล้วกับคันนี้เลยนะ ใครที่สนใจนะครับ รีบเลยนะครับ รถจอดอยู่แถวกาญจนาภิเษกบางแคนะเพื่อนๆ แอดไลน์มา ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ รถสภาพป้ายแดงนะครับผม